วัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องโฟร์ทกับพี่ขุนพล วง BUS ในงานเปิดตัวรองเท้าสนีกเกอร์ รุ่น Be Right Back ของแบรนด์ Off-White ที่จัดขึ้นณสยามพารากอน จะเป็นยังไงไปดูด้วยกันเลยค่ะ ชอบน้องโฟร์ทในลุคนี้มากเลย น้องโฟร์ทในวันนี้คือหล่อ คือเท่แล้วก็น่ารักมากเลย จังหวะที่น้องโฟร์ทยิ้ม คือมัมหมี่ขิดของจริงคนอะไรก็ไม่รู้นับวันยิ่งน่ารัก แล้วก็หล่อด้วยอะวาดหนาผู้ใดนอแล้วทุกคนล่ะคะ ชอบน้องโฟร์ทในลุคนี้กันไหมคะ ลุคของน้องโฟร์ทในวันนี้สำหรับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เอ็นดูน้องโฟร์ทกับพี่ขุนพล dance battle แข่งกัน หลังจากที่เต้นไปไม่นานน้องโฟร์ทถึงกลับต้องยอมแพ้ให้กับพี่ขุนพลเลยอะ พี่ขุนพลกับน้องโฟร์ทมาออกงานด้วยกันในวันนี้ ให้ feel เหมือนพี่ชายกับน้องชายมาออกงานด้วยกันเลยอะ ขอบคุณพี่ขุนพลนะคะ ที่เอ็นดูน้องโฟร์ทหวังว่าพี่ขุนพลกับน้องโฟร์ทจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะ แล้วคือชอบแคปชั่นนี้ของพี่ขุนพลมาก เอาจริงๆ he nice มาก ชวนเล่นไรเล่นหมดเลย 55555 ดีใจที่เจอนะ bro